สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงโรงเรียน คิดถึงคุณครูหรือยังคะ คุณครูทุกท่านที่โรงเรียนของเรานะคะ ก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้คุณครูแหวนนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ที่จะเรียนรู้กิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติกับคุณครูแหวนถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กิจกรรมในวันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็จะมีมากมายเลย ก็จะมักจัดขึ้นนะคะ ในเสาร์ที่ 2 ค่ะ ของเดือนมกราคมของทุกปีนั่นเองค่ะ ในกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นการต้อนรับความสุข ความสนุกสนานของเด็กๆนั่นเองค่ะ เพื่อให้เด็กนะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรมและเรียนรู้สิ่งต่างๆ ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะเด็กๆ ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยใช่ไหมคะ เช่น การไปเที่ยวใช่ไหมคะ หลายครอบครัวก็จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวสวนสนุกแบบนี้เลย หรืออาจจะเป็นสวนสัตว์แบบนี้นั่นเองค่ะ เพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆนั่นเอง ต่อมาก็อาจจะไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ แบบนี้เลย เพื่อให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมบนเวทีแบบนี้เลยค่ะ อาจจะเป็นการร้องการเต้นนะคะ เพื่อให้เด็กนั้นกล้าคิดและกล้าแสดงออกนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเด็กทำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เมื่อเราอาจจะไปตอบคำถาม หรือเต้นหรือร้องเพลงเสร็จเรียบร้อย ผู้ใหญ่ก็จะให้ของขวัญแบบนี้เลย หรือจะให้รางวัลแก่เราใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ คนไหนคะ ที่เคยขึ้นเวทีแบบนี้แล้วตอบคำถามได้รางวัลยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมในวันเด็กนะคะ ก็จะมีมากมายเลย เด็กๆ ก็อย่าลืมนะคะ ไปทำกิจกรรมในวันเด็กด้วยเช่นกันค่ะ ครูแหวนนะคะก็ต้องฝากเรื่องของใบงานไว้ด้วยค่ะ ใบงานของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เด็กนะคะ ระบายสีรูปภาพวันเด็กแบบนี้ค่ะเด็กๆ ให้สวยงามเลยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นรูปภาพนั่นเองค่ะ แล้วคุณครูแหวนนะคะ จะรอตรวจที่โรงเรียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้กิจกรรมในวันเด็กกับคุณครูแหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ยเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมเป็นเด็กดีค่ะพูดจาให้ไพเราะผู้หญิงพูดครับ ผู้ชายพูดค่ะนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยไม่งอแงเล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะแสงจากโทรศัพท์นั้น เป็นอันตรายต่ออะไรคะ เป็นอันตรายต่อดวงตาของเรานั่นเองค่ะ อาจจะทำให้เราน้ำตาไหล แสบตา ตาแดง หรือถึงขั้นอันตรายมากก็ทำให้เรานั้นตาบอดได้ค่ะ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่นะคะเด็กๆ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ